มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มถูกรางวัลที่หนึ่งขอลาออกไปบวชหาความสงบ หลังมีแต่คนแห่มาหา จากที่ก่อนหน้านี้เพจ Facebook อูสปีดไทยบอดี้เพนท์เคาะพ่นสี ยูเทิร์นหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว ได้มีการโพสต์แสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ซึ่งคนที่ถูกรางวัลก็คือเป็นพนักงานช่างของอู่ ท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความยินดี โดยถูกรางวัลสลากกินแบ่งประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่ง หมายเลข แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้า จำนวนหนึ่งใบ ได้เงินรางวัลไป หก ล้านบาทค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางเพจก็ได้มีการโพสต์อีกว่าช่างนัน ผู้โชคดีแห่งปี หกหก แวะกลับมาขอลาบวช ขออนุโมทนาบุญกุศลในการบวชครั้งนี้ด้วย และขอฝากขอบคุณทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดี เงินรางวัลส่วนใหญ่ได้ใช้ไปซื้อที่ดินไปแล้ว ทั้งนี้มีรายงานว่าหนุ่มคนดังกล่าวได้ตัดสินใจลาออกแล้วก็เตรียมที่จะไปบวชหาความสงบนะคะ เนื่องจากพอมีข่าวว่าตนเองถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีแต่คนมาหา ส่วนเงินรางวัลที่ได้มาก็วางแผนจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ หนุ่มถูกรางวัลที่หนึ่งขอลาออกไปบวชหาความสงบสุข หลังมีคนแห่มาหาเยอะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ